พบกับชมพูนะครับเขียวพบกับชมพูเป็นคู่ชิงที่สาม เพราะฉะนั้น เจปะตะกร้อชาย เขียวอบอุ่นร่างกายในสนามได้เลยนะครับเพราะว่า ชมพูเป็นคู่ชิงที่สาม เหลืองลงสนามอบอุ่นร่างกายครับ ส่วนชมพูจะชิงกับฟ้าเป็นคู่ต่อไป นะครับ เหลืองอบอุ่นร่างกายครับสำหรับเซปักตะกร้อหญิงจะพบกับเขียว เขียวเดี๋ยวแข่งต่อกับเหลืองเลยนะครับเขียวแข่งต่อกับเหลืองเลยเป็นคู่ชิงที่สามไม่เหนื่อยนะครับไม่เหนื่อย เซปักตะกร้อหญิงเขียว เซปักตะกร้อหญิงเหลือง ถ้าพร้อมลงสนามเลยนะครับ ส่วนเขียวพร้อมอยู่แล้วที่จะชิงที่สาม สำหรับที่หนึ่งสองสามมีคะแนน ก็จะเสียเปรียบเขียวนิดนึงนะครับเสียเปรียบเขียวนิดนึงเขาเขียวได้เล่นไปแล้วด้วยเมื่อกี้นี้สองเซตขออนุญาตให้เหลืองอบอุ่นร่างกายด้วยครับ มองความรู้สึกจริงๆสีชมพูจะได้เปรียบสีเขียว ทั้งทั้งที่แข่งไปแล้วสองเซตแต่เนื่องจากสีชมพูจะชิงสนามมากกว่า นะครับเพราะฉะนั้นชมพู แหม
ลูกสีฟ้าสามสี่ เราลูกสีฟ้าลูกสีฟ้าเรามาเชียร์เหนื่อยหน่อยแต่กองเชียร์ไม่หวั่นสู้ตายสู้ตายช่วยกันสู้กันไม่ยอมพ่ายใครพ่ายใครทุก เราทุกคนกำลังจะจงจำให้ได้นะคะสู้ตลอดเวลาเชื่อเราเชื่อเราเราลูก
จบจากครั้งที่หนึ่งของวันนี้
ลงพลานไปเรียกมาหน่อยค่ะ
เราว่าไม่ว่ากรี๊ดอะไรกันนะคะวันนี้สีฟ้าวันนี้ก็มาด้วยชุดสีฟ้าตรงกับคอนเซ็ปต์ของสีพอดีนะคะเป็นกระโปรงบานฟูนะคะรออยู่ตั้งนานแล้วนะคะ
โอ้โห ตอนนี้ เซปัตตะกร้อนะครับระหว่างเขียวกับชมพูนะครับคู่ชิงที่สามฟ้ารอชิงชนะเลิศ ฟ้ารอชิงชนะเลิศ สีฟ้าเซปัตตะกร้อชายรอชิงชนะเลิศครับ รอต่อคู่นี้นะครับ คู่ต่อไปเตรียมตัวเลยนะครับระหว่างชายเหลืองฟ้าหญิง ฟ้าชมพู ความจริงเวลาก็เข้าล็อกพอดีนะครับ เราฝากไว้ว่ากีฬาจะหมดช่วงเช้าเกลี้ยงเลย ถ้า ก็น่าเห็นใจทีมผู้หญิงนะครับ เพราะว่าไปใช้ตะกร้อผู้ชายแข่งลูกจะหนักนิดนึง นะครับไม่เป็นไรนะครับเราไม่ได้อายุผมตั้งเจ็ดสิบครับ เนื่องจากพุทธมากไป แต่ตอนนี้อาจารย์พักแล้วนะครับเหนื่อยนะเหนื่อยมานานแล้ว นะครับตอนนี้อาจารย์ก็ได้พักผ่อนแล้วนะครับหลังจากวันนี้ไปอาจารย์ประหยัดนอนตื่นสายแน่นอน นักกีฬาส่วนใหญ่ทีมชายจะประสบความสำเร็จแต่ปัจจุบันนี้ทีมหญิงประสบความสำเร็จนะครับยกตัวอย่างง่ายๆทีมชาติญี่ปุ่นทีมแชมป์โลกนะครับ ให้เสียงด้วยนะครับให้เสียงด้วยสีเขียวหญิงให้เสียงด้วยอย่าลืมที่บอกไว้ บอกว่าเมื่อสักครู่นี้เพื่อนจะเตะเราจะเตะให้เสียงด้วยนะครับ แต่ถ้าเป็นเสียงสำหรับเซปักตะกร้อชายอาจจะมีเซตที่สาม ส่วนเซปักตะกร้อหญิงนั้นตอนนี้เขียวนำไปแล้วหนึ่งเซตนะครับ แต้มก็ยังห่างอยู่เก้าต่อสาม ถ้าเขียวชนะได้ลำดับที่สามนะครับสีเหลืองเป็นลำดับที่สี่สำหรับเซปักตะกร้อหญิง ส่วนตอนนี้เซปักตะกร้อชายนะครับเขียวก็ยังนำชมพูไปเรื่อยเป็นสิบสองต่อแปด คงจะมีการเปลี่ยนตัวนะครับดูท่าทางการซ้อมเปลี่ยนกันใหม่ สำหรับนัก กองเชียร์มาฟ้าเตะไม่เป็นเลยเอาไม่เป็นไรครับใจเย็นๆสู้เขานะครับสู้ด้วยสติปัญญาด้วยกำลัง ดูคนจะเตะแล้วบางคนมองไม่เห็นแต่เขายังกับฟีด ไม่รู้เขาทำอะไรกันฟีดมั่ง โอ้โหเจ้าประคุณเอ้ย คือเขาไม่ได้เชียร์เราเขาเชียร์เขา สนุกสนานกันเต็มที่เนาะ
ฟ้าเขียวชมพูนะคะ
ทุกบ้านทุกถิ่น ภูเขาทุกดอยทุกดง องค์ทรงเป็น ตาน้ำของแรงบันดาลใจ ยามทุกข์ยามท้อเมื่อใด พระราชินีคนสอนใจ เมื่อตกลงไปในน้ำอย่ามัวถามเท่าไรจะถึงฝั่งจงว่ายไปด้วยพลัง ย่านทุกอย่าง ย่อมมีบ้างความแตกต่างศาสนาผู้จาท่าทางวัฒนธรรมท้องถิ่น หลากหลายวิชา ยังรักและสามัคคี หนึ่งคำที่ทำให้คิดดีคือมีในหลวงองค์เดียวกัน
สีเหลืองน่ารักอีกพร้อม สีเหลืองน่ารักอีกพร้อมสีเหลืองน่ารักอีกพร้อม สีเหลืองน่ารักสามสี่ น่ารักแล้วเหรอ มา มาเต้นด้วยกันเดี๋ยวฉันจะสอนให้ สีเหลืองน่ารักสามรอบอีกพร้อม สีเหลืองน่ารักสามรอบอีกพร้อมสีเหลืองน่ารักสามสี่
ตอนนี้เสร็จแน่ ตลกนะคะ สีที่สองนะคะเป็นการแสดงของสีฟ้า